วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากล
เกิดเป็นคนไทย เติบโตบนผืนแผ่นดินไทย จงภูมิใจในความเป็นไทย ชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนาน เรามีภาษา วัฒนธรรม และมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย เราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติ หวงแหนแผ่นดิน อันเป็นมรดกของบรรพชน ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย
การปกครองระบอบประชาธิปไตยจะมีความมั่นคงก้าวหน้าเพียงใดขึ้นอยู่กับการที่ประชาชนในชาติรู้จักสิทธิเสรีภาพทำหน้าที่ตามความรับผิดชอบและมีคุณธรรมเมื่อมีความคิดเห็นที่แตกต่างเราจึงต้องเรียนรู้และแก้ปัญหาไปด้วยกันด้วยความสามัคคีปรองดองของคนไทยทั้งชาติเพื่อก้าวสู่ประชาธิปไตยที่มั่นคงรู้สิทธิรู้หน้าที่ตามวิถีประชาธิปไตย
อ้าวอ้าวอ้าวแชร์เข้าไปแชร์เข้าไปบะอ่านเลยกะแก้ว
กับผมก็ดูอยู่นี่นะเจ้นี่มันก็เป็นโลโก้ของหน่วยงานราชการนะนี่
เข้าไปตรวจสอบแล้วยังว่ามาจากหน่วยงานรัฐแต่กอระวังตกเป็นเหยื่อข่าวปลอมเนอะ
เอาฉะนั้นเลยก็นี่
ใจถ้าบัตรตรวจสอบให้ชัดเจนนะแต่ที่จะได้ประโยชน์กลับส่งผลกระทบสมัยนี้มันหลอกกันง่ายนะหลอกเรื่องการหับซิทนั่นนี่โน่นเพื่อให้เขาไปกรอกข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปทำธุรกรรมต่างๆหรือแม้แต่หลอกให้คลิกลิงก์สารพัดอะที่มันจะทำนี่นะ
ถ้าอันเขาจะเนี่ยจะได้ดีนี่เจ้นี่
อย่างแรกเนี่ยต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนจากหน่วยงานรัฐเหตุกรข้อสองต้องมันติดตามข่าวสารฮือหูเต่าตันและข้อสามต้องมีสติบ่ได้เจืออย่างง่ายๆนะเพราะว่าพวกมิจฉาชีพอ่ะมันจะใจความเจือความศรัทธาความโลภและก็ความกลัวมาหลอกคนทำให้หลายคนน่ะตกเป็นเหยื่อเฮาก็ต้องบ่เป็นส่วนหนึ่งในการตกเป็นเหยื่อหรือแชร์ข้อความอันเป็นเท็จบะอันเนี่ยเฮาก็จะมีความผิดได้ อยู่ดิมว่าดีหาเรื่องติดคุกละแก้วนี่นะ
เฮ้ขอโทษครับเจ้
รู้เท่าทัน ป้องกันการตกเป็นเหยื่อจากแก๊งหลอกลวง
ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สามกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับพี่น้อง
อายุอันนี้เดือขยาวโฆษณาไกเอกะกอสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่พอปานเนอบีเคฮอมอนาไอออนเลญาเมเจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเฮนาอย่าซื้อก้องบีเอดูอย่าล่อนแต่ช่องหางละหาเช่ก็ก็จะกันเนอดูห่ออีสอนีกามาเล่าแน่กามองขากากาอีกญาเออยืเนียวโฆษณาบีแกหมอญาแลนึมาอ้อนา นากาไงเหลียวแน่ไงชอญางายืเนียวนากาเออสัมโบนาขอนี่จำยองาซุงนี่สี่โกจำยอโกเย่และงาเดใจที่โบนาขอนี่จำยอเวนี่นี่เอโกเย่งาสี่เวและงายืเนียว
นี่นี่รู้กันไหม สิทธิบัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาท เป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพตามกฎหมาย ที่ช่วยคุ้มครองคนไทยทุกคนให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็น โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะ ครอบคลุมทั้งการรักษาพยาบาล การป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ เรียกว่าช่วยให้คนไทยอุ่นใจกันเลยทีเดียว สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์
Zarnyir tsawrpuq le ngae, dawr ghoe tmr-ir aqkar beu. Zarnyir tsawrmawr le ngae, dawr ngae caw-ir aqkar beu. Tsawrpaq maqsiq tsawqcaq lof-aer naq-ir beu. Sanqma ngeur nar maqsiq khof laer pyaf-ir beu. Khoernmr maqsiq laf-eu tsawr laer maqjawr le nga jer. Maqsiq laf-eu bawrtsanq saqlanq maqdov-aq nga jer. Khoernmr maqsiq beuq miqsur tsawrzaq nga jer. Maqsiq laf nar beuq miq aqcawq zaq nga jer.
Khoernmr siqlaq yawqha tsawrmyanr, siqlaq ngeur nar nya, yawqha tsawrhaq myanr, gaq-eu yuifnyir nya-iq, ghoer-eu tsawrcawq myanr, uqle yuifnyir dur myanr-iq, mawrle tsawrcawq lof-aer, Aqdui zaqnyiq tirpu maqjanr le-a, smrmuiq yawnya laer tiqdmq maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiqmir-aer, iqnan yamawr jawr nae dawq ngaeq cawq taf ma.
โยมืออาคามาโนเนเพียวอาเจเลทาลีโนวโมตุนานามืออาเจจาโฮมือทีอาคามาโอโนอาเจมือเมียงาเอเมชิโพตาจังลาโนโมนางาหาเอนิมาโยจูจูเอมาเวญาอาคามาโอโนจงเอลุเอโนเอโวโมชาเลงาโนอาคาโดมังเงญาญาโลอาคามามังโมญาโลโนเออาดาอาเจเอโชเจโนเออามาอาสุอาโนโมลาบุมามังาโนโกงาโลเออาคาเม โยมืออาคามาโนเมียเพียวอาเจเลทาลีโนเอวโมเทนานามืออาเจจาโฮมือทีอาคามาโอโนอาเจมือเมียงาเอเมชิโพตาจังลาโนโมนางาหาเอนิมาโยจูจูเอมาเวญาอาคามาโอโนจงเอลุเอโนเอโวโมชาเลงาโนอาคาโดมังเงญาญาโลอาคามามักโมญาโลโนเออาดาอาเจเอโจเจ nawq-euq aqma aqsur ghaq, nawq-euq ghawrmawr lafbuiq ma maqngeur-a, nawr khawf ngaq lof-aer aqkaq mae. Aqkaq ma-or nawr janrghae lof-aer nawq-euq ghawrmawr tsaqle nga. Nawr aqkaq dawq maqngaeq nya mya lor, aqkaq ma maqgeuf mawr nya lor. Nawq-euq aqda aqjeq-eu tsawrjeuq, nawq-euq aqma aqsur ghaq, nawq-euq ghawrmawr lafbuiq ma maqngeur-a, nawr khawf ngaq lof-aer aqkaq mae. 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 Nawr khawf ngaq lof-aer aqkaq mae.
อุสพออุดุธมาไอเยนี้โยอานาลุเนเยเนียว อ่านิ่มสอลอเยเนียวจอนเจโกนงนชาลาแม่เยเนียวันเสาร์ งานงานในเยนี้เธอมีแนลอนิ่มสอนะ งานแนอาโยเชมือแนที่คอโหลเอจอดามาเดเยเนียวเด เยเนียมยากะลอราชการปามหยองมั่วไม่กระชมแอติกานาอินา วานาบินาอายามะชาลาแม่เยเนียวลายานาไม่เดโกนฮอนเนจอน เกล่ามีแนลอเยเนียเทียนาลอเทมีแนลอมาแทเนียอลอลอลอ อาอุจีมือพาอยู่หลัวแนเราสอทุลาแน จ่าจ่าดอดอเจและหัวเจียแนยุ่มเฮกายามละเคว จ่าเนนะหานะหาขอนี่จ่อดูลอเลยเนี่ยก็จะเนี่ยจ่าจะดอขอเนี่ย อาจจะคือดอคือเดเนี่ยเด เตียนาลออีนังก็เนี่ยกายามดาเสียเนี่ยเจกกามเอยฮากายฮาลอยามจ่าขอดอมาเอ อิยุ่มนาลอเยเนี่ยแหนาลีเยลาทิเก เกล่ามีแนยมยากานาขอนี่จะได้ดอเดียวเนลอยฮากายฮายามดอมดาเย ขอนี่จ่อดูลอเลยเยนี่ ยกานาลุยกาบีมาเดเยเนเด อินาโกนจอนลออินานาโกนงนเกล่ามีนาลอเนสมจยาขอนี่ วานายานาอันเนชาลาแม่เยเนี่ยอาคานึงสองกนี่ลอเยเนียว เมื่อละคุยนะลอเลยเยนี่ยายมยากานาขอเนี่ยโกนจอนเกล่าขอ พิเศษผู้หมายาจองอาเฉยเนี่ยจอหลองก็ดูเดลลอยกายอง มาเทมิญาก็กัวมีแน่ลอเลยนี่เทมีแน่ที่อันนั้นขอเลยสบยาจอ เอ้ขอนี่ยมยากานาลอเยเนียว นาอันเกล่ามีแน่ลอเลยเยนี่เอก่อนนาเนี่ยอีกคนยาจอแม่เยเนี่ยดามาเนี่ยยาจอเดินนะขอนี่ ยาฮายายาฮาเพมาเสือเนี่ยลอเยเนียวกาที่ขอหลัวมัวโลเฮ้เฮ้ที่ขอหลัวมุตาโลยเหมือเดเยเนี่ยเดยหายอละคุยคุยกาเจลังเล่าขอนี่เงอ ข้อเนี่ยยหายาลอสบจอดูจอเนี่ยจอ ยาสิจงยาเดแต่มังเงลอเยจียออาดามาแม่เนเอเนเน ยหายาบิมญาสัญญานิโลเล แม่อายามาฉลาแม่เดหอเยหุมาทกลจอเนแม่เนเอเนโลลอยาเจียนามัวโลมังนาขอเนี่ยมีเชหุมาเลชีจอโล อีเนียวอีเนียวเนยาเฮลอเยเนียวทีอานาเลก็เราอยู่นารู้เลมังเงเยเนี่ย หอเนียวขอมาจอยาอูลู่แต่ขอมาลู่เนี่ยเยเนียวมีเชขอมาเลชีญาเดเธอมีเนี่ยเยเนี่ยโยขอเนี่ยคือละแงยาขอเนี่ยยหายหาชบาญาผาย ฮัลโหลเอกากอนะขอเนี่ยยหายัง แม่เนี่ยเอเนี่ยทาเธอยมือแม่เยเนี่ยเดที่มีเนี่ยเอเนี่ยญาแม่เนี่ยในญาแม่เดฮัลโหลอายาม โดลาเฮละคุลอเยเนี่ย อ่านิ่มสวัสดิ์ที่ขอรู้ว่าจดามาเยเนี่ยเอส นาลีเยลาเนี่ยเยลาที่เกง ก็นี่นะลอเยเนี่ยรัฐบาลปะลอเยเนี่ยเยนี่ในรัฐบาลก็ก็ จากาเอกากาดูเดเลทอนจุมเนลก็ก็เอเฮยจากาเอกา ดานเนแม่เนเยนี่ถึงมีเนลอเฮงยามละคุนะ อาคาดอนหนาวเนอายามยบีโขงานเนเฮกานาลีอายามฮัจลาเฮลอ นาลีเยลาเอทีเกเนกูหลังกนี่เลงานเนที่ขอลเลพจดามาเดเยเนี่ยเดโฮโลกนจอนังกลานะขอนี่ก็ก็แทโลเจมาจานะ เยนี่นะก็ต้องเฉียวก็ก็โลอยู่มุจะซาโดก็ก็โล เล เยเนี่ยจะกาเอกาดาเนเนบิสิบิกา มาเดเยเนี่ยเดยุ่มเฮกา แหลมถาเฮนะขอเนี่ยอาเดือไทยชอหาจีบาดอกก็ก็และงานเทเยเนี่ยเยนี่จีบาดอเดนะขอนี่เฮกาพอนะหาเดยอฮาอากเตียยาญาบาลติเสียอามีนี่ยุมเจกะดูญา ยานะหานะขอนี่ยอฮายอฮา ยมือภาษาซอหอในลอยเนียเจเจนะขอเนี่ยลอยเนียที่ปัวเจเจจีบากะก็บิกาคาเลญาผายยอฮายอละคือ ลอเธอกะต้องช่วยเจลอยุมอิญาผาย แล้วอาคานงอาจากาอากาดานในบิสิบิกามาเด มิในที่ขอหลัวจอดามาเยเนี่ยลอเฮกันแน่นะ เยเนี่ยอันนจากาอากาดานมาเดเยเนี่ยเด นิ่มสอเฮกาเยนี่นะทอนเจออดีอาคาอันนาเดเยเนียวทอนลาเนชาลางาเดบาลาสีนาเยสีอาโคนา แซที่โคอเดเยเนียว ไทยอันนาอินาวัน สาวลอยเยเนียวอันนาอันนีบาลาสีนาสิงหาคมอาโคนานิพังอายาโกเชเยงาเดเยเนียวเด นะโคโตลาโตลอเยนี่นะทอนเจอนิ่มสออายามละคุเยเนียว อ่างานก็ก็แลมทาเธอมายาจากาอากาศในมีนายลอดชาติบิมเลพนะหาดามาเดอันนี้บนุ่มเนอชาดชางาเยเนี่ย ลอดชาชมนะอากูเจอี เลเดที่ขอลอนะฮะ บิอดามา อาเทกาพอเนบีนาหัดดาต่อชาเทกาเทบิมนาลอเยเนียอันนี้บุนุม เนชาต่อชางาเดเยเนียเด อากุเจอีละงาเทเยเนียดามาเนเอดอมานะหามิเนและลอเยเนีย ยาสามีเลและชาต่อชางาเทเยเนียลอยานาหลวงพอเนบีนาหัดดา เร ยานาหาเบียวดูเยเนียลอ เฮกันจนปาลาเนนะหาลาเยนี่ขอนี่จ่อดูลอเยเนี่ยมข้อปาเนนะหามาเอ เฟซบุ๊กขอปาเนนะหาเอมาเอลอที่ขอโลเอ เดดามาเดเยเนี่ยเดนิมสอนะขอนี่จ่อนะเจอ โกนงนะเกลามีเนลอเยเนี่ย เยนี่เนกาตันเชกะก็เฮกะก็จะกะอากาดานเนบิสิบิกาญาเยนี่จิบากะก็เจจิบาอามีอามีนี่ดองาไทยชอหาเฮ และงาเยเนี่ยเฮกะอยู่หลาเน จากาอากาดานในบิสิบิกาเฮนะคนในศูนย์วิจัยปัญหาสุรา ข้อเนเครือข่ายงดสุราและรอจิบาดาพอปาข้อเน เตเนจิบาดอนเนก็กว่าเจเจโดลางาเลฮอลือดาฮอปาเน งาเดเยเนเดยมาชชิฮองเงเยเนี่ยเฮอยอสึมังเงเชเนี่ยลออาคนนีพังอายา โกเชเอเงหวงเนงาเยเนี่ยลออเดือไทยชอหาเฮเดเยเนี่ยเด จีบาดอเดลอเยเนี่ยมาดองอะไรแพ้ขอดอเดนาลอเยเนี่ยดอจือเดนาอะไรกันเถเนี่ยดอจือเดนาขอเนี่ย ทีอาก็ดูเดเยเนี่ยเดบาลาสิทิเสีย จีบาดอเธอสดาโซโลเลเงี้ยลอเยเนี่ย ที่ภาษียาบาดอแพ้ก็เลยงาเจเยเนี่ยที่อานาลอกะจำจะขอดอโลที่นั่นยี่ยสมยาบายาเธอไอ้เกินเอาขอเนี่ยบาลาสิจนอนาลุมุขอเนี่ย เอ่อเยพาโลเวพาโลแล้วนยาเกพาไอ้ขอเนี่ยแฮ เธอเมียข้าที่ปอนาดอขอที่พักกุยาบางก็เนี่ยดอกเกงาเจโทเยเนี่ยที่มีเนี่ยไอ้เกินเอาขอเนี่ยที่ยาบิวเชบิวลอเจเนี่ยแล้วยาเกงาลอเยเนี่ยผิวยาละเธอจีบาดอกจิงะเธอเยเนี่ยจีบาเบียเจนรู้ก็มาชอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วคู่บัวลอเลยเยนี่ 那提帕西亚吧那ขอเนี่ยเมียนี่นะอีกข้อเยอะหลานเนี่ยดอลลาร์งาเจเราเนี่ยที่พาที่ยาบาเจนี่ลอแล้วเนี่ยปาดอเอียก็ดูนะขอเนี่ยงายาบาเจนี่เฮออ่ายอมอีสนียเจมาดอเจเดเดแลก็งาลอเยเนี่ยนะอาลีอาบูนามาเชทีมยาเนี่ยดอมยาเจงาเจเยเนี่ยลออืมทีมยาเนี่ยเยจมาเจงอาบูที่อากาดูเยาบาดอนาอาลีนะที่พักกูยาบางเกเนี่ยแล้วดอกเกงานเนี่ยนี่เธอมีเนี่ยเฮลัวศิลางาเทเยเนี่ยอาเดือไทยชั่วเฮอาลีอาบูนามาเชทีมยาเนี่ยดอมยาเจงาเดแล้วลอเยเนี่ยน่าเฮนาก็หุมาเอกนาขอเนี่ยเงแม่เยเนี่ยลอจีบาดอนเนี่ยเปียล่านาก็เธออาเลีย เมียเมียเนี่ยยามอเจงาเยเนี่ยอินุ่มยมีคนเดินนิสาลัวเธอนะขอเนี่ยจีบาดอนเนี่ยเปียล่านาก็ยเมียจีจาแม่เนี่ยเยนี่ลอเธอเมีย อ่ายเมียนี่มอล่าก็ดูนะขอเนี่ยสาชอมาเลยเปียโล มังเงนะขอนี่บอุบมาหุมามาเลยเปียโลแล้วยามองงาเดเยเนี่ยเดเฮอ จีบาดอเนี่ยเปียล่านาก็เยเนี่ยยุมาเดือถ่ายช่อเขาว่า อ่าน้าเนี่ยสาลัวเดินยาลาสาเนี่ยเสดายมยาเนี่ย ยาอยู่มาเนี่ยเราเมียงคาที่ปอนาดอเดเดน่า อ่า เฮตาพาดอเจเดแล้วแพ้ยาเกิงอะไรนี่เอออีสนี่ดอเดยมยานี่ดอเดนะ บาลาทิเสียลอเยเนี่ยสุมพาบาเจเนี่ยดองอาเจเดเยเนี่ยเดอืม สุมพาเกินะขอเนี่ยเจมาเจงไงบาลาทิเสียงโกยาบาแล้วเกินะที่ยาบิมยากาลอเยเนี่ยเธอนี่เชสุมเชบิมกันเนี่ยจีบาดอกาแต่จีงาเยเนี่ย ที่อาน่าเฮนามาเชพาดอเจนะขอเนี่ยที่ปาปาลอนี่ขอเนี่ยเจียผาเยเนี่ยเธอสดายาละเธอจีบาดอกาแต่จีลอเลนี่นั่นอยู่ฮามอดทีอาแต่นั่นว่าจีมากังอ่ะเยเนี่ยขอเนี่ยอยู่ฮายอยาเนี่ย อยู่ฮามียาจอโลอยู่ฮายาทีอานาทีอาแต่เมื่อเนี่ยขอพระเจ้าสุมัวขอพระเจ้าลอเนี่ยน่าอินมันเนยานะลออยู่สูงอ่ะเกิดมาลอเยเนี่ย บิจาบิดอนเนี่ยบิหือล่าแต่มันเงงานเดียเนี่ยเดียอยู่ฮากันยาลอยาเลเจเนี่ยยาเจสิจก็ หลังล่าเนี่ยก็ดูสมบูรณ์ยาบิจองอ่ะเยเนี่ยพิเศษยาบิจองอ่ะยาฮายาจกมอเตยาบิจองอ่ะเทเยเนี่ย ถึงมีเนี่ยรอเยเนี่ยอยู่ฮาในสตาฮายาหลาเฮ จีบาดอป้าเจ บิเนเจนะขอนี่แห่อยู่ฮายอละคุยขอสาระรอเอออยู่ฮายาขอเธอจกเกพาเจขอมายาจกเกรออินว่ามาเกญาเดเยเนี่ยเดยาสบมาบิจอเนี่ยมาเกญาอายุขอเนี่ยยาสบยาบิจอเยเนี่ยรอยมยากาเพียแม่ เฮ้เฮอเฮอ สบมาจอขอนี่เดจางาลอรอเออโฮลวยเพียยมยาจอเยเนี่ยรอมอสามอห้าเตจอจีขอเนี่ยอาจจะเดจาในช่วงมือละในจองาลอแล้วรออายมานาขอเยเยเนี่ยรอสบ มายาจอเดียเดจาลาญาเมโลเดจาลาญาเมเอขอเนี่ยอันนานี่ยาเลเจงอ่ะเยเนียวมาสิญามิเนอยู่ฮะอยู่ฮะเลเจเนยาจอหลงเยเนียวอาชอมาเทมิญาเทียนาชอเนเมซิบิซิโลลอลอเลยเยนี่สบจอเทอ่ะลออายุขอเนี่ยยาชิจงอยู่ฮะมอโดเนอมิเนลอเยเนียวเจอหลังเอเธอก็จอหลาเนี่ยอยู่ฮะเนี่ยจอหลาพอมายามายาซาขอเนี่ยชิจงอยู่ฮะมอโดกามิเนอาเจก็ก็ยาลาขอเนี่ยเราอยากจะก็หุ่นในจุ่มในอยู่ให้อยู่หาชาวบ้านอย่างง่ายเยเนียวถึงมีเนี่ยอาเกเจและพระแอขอเนี่ยสบัวจอทายมือแม่เยเนียวเดถึงมีเนี่ยอยู่หานาหลวงเราอยู่หาหยางอยู่หาจอยาจอเลียวเดไม่งานเจเราเยเนียวอ่าจีบาเธออาเจตัวเจอเมียเลยเลยนะขอเนี่ยเฮกายากานะยมือพาบิซาซอขอเนี่ยบิซาเนี่ยหมอเมียดี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศ